เอา
เออ โอ้ย
ถอดไวเลสก่อนดีกว่า
ไม่พอหรอกไปไม่เถอะ เออ โอ้โห
พี่ไปนานมาก
ใช่ พอรู้ว่าแบบพี่เขาต้อง
พี่ไปตั้งแต่ทุกคนยังไม่ตื่น
พอรู้ว่าพี่เขาต้องมาปลุกเช้า แล้วก็ แบบแพทก็ตื่นสายอ่ะ แค่นอนอยู่ใช่ป่ะแล้วทีนี้แบบเพลง อักลาฝันก็แบบปลุกมา3-4รอบจนลุกขึ้นมาเพลงหยุดปึ้งอย่างนี้เลยอะ โอเคเขามาปลุกแค่คนเดียวก็ตื่นแบบ ง่วงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่า ตอนนี้จะเย็นแล้วนะ
ฮะ
จะเย็นละเวลา
จริงเหรอ
เออที่ไปตั้งแต่เช้าอ่ะ ที่หมดเวลาไปเกินครึ่งวัน
กับการ
อ่ะหมด
นั่งรถ
นั่งรถแป๊บเดียวก็ไม่แป๊บหรอกก็นานอยู่
รถติดปะ รถติดไหม
รถไม่ติดแต่พี่เขาขับรถเร็ว
อ๋อแล้วก็อันนี้เลยนะ มันไกล หมอนแข็งอะอยากได้หมอนอันเดิม
เก็บ140อ่ะ
ป้า ป้าแล้ว
เสียวดิ
เออเหมือนตอนวีค price tag ของใครที่ไปหาหมออะ เหยียบเหมือนกันอันนั้นอะ ง่วง
ว